ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนๆนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับเหมือนเดิมครับพบกันยามเย็นๆของทุกวันนะครับ ชมพระสมเด็จของ เอฟ ซี ที่ติดตามทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับส่งพระ มาร่วมแบ่งปันนะครับ อ่ะก็สวัสดีปีใหม่นะครับวันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกเจ็ดนะครับก็ เริ่มต้นปีด้วย หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ อันนี้เป็นของ เอฟ ซี จากสมุทรสาครนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่หินนะครับ ปกโพ องค์ที่ลงประมูลวันนี้นะครับ อันนี้ของ เอฟ ซี สมุทรสาครนะครับขอเช่าบูชาเรียบร้อยนะครับวันนี้ผมประมูลไปสององค์นะครับก็คือ อ่าปกโพ องค์นี้นะครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ผิวอมน้ำตาลนะครับผิวนี่จะอมน้ำตาลเหลืองอมน้ำตาลนะครับ ในด้านหลังก็จะ เป็นหลังเรียบนะครับหลังเรียบเนื้อสมเด็จเนื้องานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น เหลืองอมน้ำตาลนะครับด้านหลังก็ดู ดูง่ายครับดูง่ายไปสององค์นะครับ ไปพร้อมตลับเลสอีกองค์หนึ่งเป็น อ่าเก้าชั้นวัดระฆังนะครับของหลวงปู่นาคนะครับองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็ ยังดูสวยครับยังดูสวยผิวจะไม่คล้ำเหมือนหลวงปู่หินนะครับ อันนี้หลวงปู่นาควัดระฆังปีเดียวกันนะครับปีเก้าห้านะครับ ก็ได้ดูทั้งเนื้อหลวงปู่หินแล้วก็หลวงปู่นาคไปพร้อมกันครับใน ประมูลวัน วันนี้นะครับ ราคาเริ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับราคาปิดด่วนอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับถ้าไม่มีปิดด่วนก็เหมือนเดิมครับปิดช่วงเวลา สามทุ่มห้านาทีถึงสามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่เป็นทางการนะครับวันนี้สองห้าหกเจ็ดนะครับก็ ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปราศจากโรคนะครับปราศจากโรคภัย โอเคครับวันนี้ก็เริ่มต้นของ เอฟ ซี จากสมุทรสาครเนื่องจากว่ามีพระที่ได้เช่าเนี่ยองค์หนึ่งนะครับก็คือปกโพหลวงปู่หินนะครับองค์นี้ผมก็เอาไว้ประมูลนะครับไว้ประมูลส่วนองค์อื่นๆนะครับอ่าอย่าง อย่างองค์นี้นะครับ อ่าองค์นี้ตัวผมก็ ยังไม่ได้เช่านะครับองค์นี้ยังไม่ได้เช่านะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นพระที่ต่างสายอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เช่านะครับ อันนี้ก็เป็น ตุ๊กตาครับวัดพับของพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เช่านะครับ คะแนนสององค์นี้ก็ยังไม่ได้เช่านะครับ พระกิ่งนะครับอันนี้ดูแบบ อ่ะตัวผมนี่มีต้องบอกว่ามีพระกิ่งนะไว้ใช้เรียกสมเด็จ ก็จะเป็นพระกิ่ง ของสมเด็จโตนะครับอ่าแต่ว่าผมก็ เคยโชว์แล้วเคยโชว์แล้วครับ แต่วันวันวันนี้ที่ใส่ก็คือจะใส่ของ อ่าวัดพระแก้วนะครับก็สองสี่หนึ่งหนึ่งอ่ะที่ใส่ผมก็จะสลับกันใส่ครับกับครัวโตนะครับ อันนี้เจ็ดชั้นนะครับแต่ว่าคนละเนื้อหากับที่ผมสะสมนะครับ อ่ะอันนี้ก็ ส่งกลับนะครับองค์อื่นผมส่งกลับนะของ เอฟ ซี สมุทรสาครนะครับอ่ะไปต่อของอีกท่านหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ขอนแก่น ต่อของ เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับ เอฟ ซี ขอนแก่นเนี่ยมาด้วยกันสามกล่องเล็กนะครับผมก็เลยจับมารวมกันนะครับก็ มีที่ไปได้เนี่ยจะเป็น หลวงปู่ลำพูปีศูนย์สองพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะผมไปได้ อ่ะเดี๋ยวผมไปดูเนื้อหานะครับส่วน ถ้ามีองค์ไหนที่ผมมีสะสมอยู่แล้วผมก็จะเอามาเทียบเคียงให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับอย่าง หลวง อ่าหลวงหลวงพ่อปานนะครับนี่หลวงพ่อปานนะครับ อันนี้ของ เอฟ ซี มีมาสององค์นะครับผมก็จะเทียบของผมมีเนื้อสมเด็จอยู่องค์หนึ่งนะครับก็ เอฟ ซี เคยดูแล้วแหละครับแล้วก็ เนื้อดินเนี่ยอยู่องค์หนึ่งนะครับนี่ผมจะเทียบทั้งสององค์ให้ให้ดูด้วยนะครับก่อนอื่นเลยขอไปดูองค์ที่ผมเช่าก่อนนะครับ คือส่วนใหญ่แล้ว เอฟ ซี ประมาณ ต้องบอกก่อนว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะดูเฉพาะองค์ที่ผมรับเข้า นะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือคนหาพระ คนหาพระ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะดูองค์อื่นๆที่ผมไม่ได้เช่าด้วยนะครับว่า ทำไมถึงไม่เช่านะครับเนื้อหาลักษณะแบบไหนอันนี้หลวงปู่ลำพูนะครับ วัดอ่า อ่าหลวงปู่ลำพูบางขุนพรหมนะครับปีศูนย์สองนะครับอันนี้ที่ผมได้เช่านะครับ ของ เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับได้องค์เดียวนะครับได้องค์เดียว อันนี้ อันนี้ก่อนปีศูนย์เก้านะครับ ห่างกันอยู่ หกปี นะครับ เนี่ยดูดูง่ายนะครับพื้นผิว เนื้อหา นี่ครับดูแล้วก็หยิบจับหลวงปู่ลำพูได้ครับถ้าจำเนื้อ เช่าหลวงปู่ลำพูในราคาหลักร้อยตามแผงได้เลย นะครับยังมีครับยังมีอยู่ นะครับ พระแผง หลักร้อยยังมีนะครับ เราเป็นพระแท้ที่หลายๆคนเนี่ยมองหาแต่พระที่ ถึงยุคนะครับเก่าๆแต่มองแบบนี้ครับปล่อยพระแท้ที่เป็นแบบ สายอนุสรณ์เนี่ยไปนะครับ เล่นหากันหลักพัน นะครับเล่นหากันหลักพัน แบบนี้ไม่มองครับไปมองแบบเก่าแล้วก็โดนสายโรงงาน อ่าโอเคครับอันนี้ผมเช่านะครับ น่าจะ ชัดเจนนะครับน่าจะมองชัดเจน นี่ครับอันนี้พื้นผิวของหลวงปู่ลำพู ปีศูนย์สองนะครับ นี่นะครับ เนื้อจะเรียบๆนะครับเนื้อค่อนข้างจะแก่ปูนนะครับ อ่าโอเคนะครับ ด้านหลังเนี่ยคล้าย อ่าวัดปราสาทเหมือนกันแต่จะซีดกว่านะครับวัดวัดปราสาทนี่จะสว่างกว่า อ่ะโอเคนะครับวันนี้ผมได้เช่าองค์เดียวนะครับหลวงปู่ ลำพูบางขุนพรหมปีศูนย์สองนะครับขอแยกไว้ ด้านนี้นะครับ อ่ะขอไปดู องค์อื่นๆองค์อื่นๆนะก็เริ่ม จากหลวงพ่อปานก่อนนะผมขอแกะ องค์ที่ผมเอามาเทียบเคียงนิดหนึ่งครับ องค์เทียบเคียงนะครับหลวงพ่อปานนะครับกับของ เอฟ ซี ความแตกต่าง ลองดูความแตกต่าง นิดหนึ่งนะครับ อ่ะองค์องค์นี้ก็ไปเทียบกับองค์นี้นะครับ อ่ะขอดูนะครับวันนี้ ชมไปด้วยกันครับชมไปด้วยกัน คือผมจะสรุปพระของ เอฟ ซี ทีละท่านนะครับ อ่ะจะได้ไม่สับสนแล้วก็จะได้ไม่งงนะครับ ของท่านอื่นๆรอรอก่อนนะครับเจ้าของพระนะครับได้ได้ดูไปด้วยกันได้ศึกษาไปด้วยกันครับ อ่าโอเคนะครับผมขอแกะนิดหนึ่งครับแกะแล้วก็มาลองเทียบแล้วก็ส่องให้ชม กันชัดๆนะครับว่าเผื่อไปเจอครับเผื่อไปเจอตามแผง อ่าก็ลองดูนะครับคือถ้า อย่างที่บอกไว้นะครับถ้าเห็นอยู่องค์เดียว ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าไม่เห็นไม่ได้เห็นแบบเนื้อหาที่ แบบ ในในฉบับ ที่ผมสะสมเนี่ยก็อาจจะ มองไม่ออกนะครับแต่ถ้าได้มาดูแบบนี้ครับ ถ้าได้มาดูได้มาส่ององค์จริง นะครับความแตกต่างนี่ โอ้โหแทบจะ แทบจะวางได้เลยนะครับแทบจะวางได้เลยอันนี้ผมให้ดูธรรมชาติก่อนนะครับ ผมให้ดูธรรมชาติก่อน นะครับคือขี่ไก่เหมือนกัน นะครับหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงเหมือนกัน นะครับแต่ว่า อันดับแรกเลย ธรรมชาติขององค์พระ นะครับธรรมชาติขององค์พระ อายุของพระนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้ผม ผมขอส่องเทียบนิดหนึ่งนะครับขอส่องเทียบนิดหนึ่ง ส่องของผมก่อน นี่ส่องของผมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อย ไปหาของ เอฟ ซี นะครับ ไอ้หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับอันนี้คือความคลาสสิก นะครับความคลาสสิกของพระแต่ละองค์ อันนี้มาหาของ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ขนาดสองนะครับอันนี้ผมต้องแจ้งก่อนว่านี่คือขนาดสอง ถ้าเป็นพระที่ เป็นพระที่ถึงยุคนี้ก็คือดูง่ายครับ แต่นี้คือโอ้โหต้องต้องบอกว่าค่อนข้างจะ แตกต่างกันพอสมควรนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ อันนี้ผมส่องแค่ด้านหน้าก็พอนะ <laughs> ผมขอส่องส่องแค่ด้านหน้าพอ ด้านข้างนิดนึงครับ นี่นะครับ นี่ก็คือจะมีคราบไข นะครับคราบไขคราบอ่าไขของเนื้อองค์พระ แล้วก็จะมีคราบผง อันนี้ก็จะมีคราบไข่น้ำตาล เคลือบอยู่นะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็น่าจะพอมองออกนะครับพอมองออกถ้าได้ดูแบบนี้แต่ถ้าไม่เคยอ่าเห็นองค์จริง เห็นเนื้อที่เล่นจริงก็อาจจะดูยากนิดนึงนะครับอย่างผมเอาออกนี้ นะครับโอเคนะครับเนาะอันนี้คือผมก็อันนี้ เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับ เอฟ ซี ขอนแก่น ก็ เผื่อครับเผื่อ เผื่อไปเจออย่างที่อ่าผมสะสมนะครับ อ่าอย่างนี้ครับ แบบเนื้อสมเด็จนะครับแบบเนื้อสมเด็จผมก็มีสะสมเช่นกันนะครับ คืออันดับแรกก็ดู ดูที่ผิวเนื้อก่อนนะครับดูที่ผิวเนื้อดูที่คราบแรกอ่าคราบลักนะครับ คราบลักแล้วก็คราบอ่าทองนะครับอายุของทอง นะครับ แบบนี้ผมก็ดูดูอยู่นะครับไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ปล่อยผ่านนะ ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ปล่อยผ่าน ถ้ามาเป็นพระที่เนื้อแท้นะครับ อันนี้คือเนื้อสมเด็จนะครับอันนี้คือเนื้อสมเด็จ โอเคครับอันนี้ผมเอามาเทียบเคียงนะครับถ้ามีแบบ ที่ผมสะสมผมก็จะเอามาเทียบเคียงให้ให้ชมนะครับ ส่วนองค์อื่นๆนะครับ อย่างปิดตา ปิดตาแบบนี้ตัวผมก็ไม่ได้สะสมนะครับ เพราะว่าเนื้อจะคนละ เนื้อหาที่ผมเล่นอยู่นะครับหลวงปู่ทวดสององค์นี้ อันนี้ก็ไม่ได้สะสมนะครับอันนี้ก็วัดห้วยมงคลนะครับ อันนี้ก็คือวัดห้วยมงคลที่ไม่นิยมนะครับ พระ ออกมาเรื่อยๆนะครับพระออกมาเรื่อยๆไม่มีหมดนะครับพระออกมาเรื่อยๆไม่มีหมดทำให้วัดห้วยมงคลเนี่ย ไม่ค่อย มี การที่ว่าเล่นหานะครับไม่ค่อยมีการเล่นหา ถ้าเป็น ปีสี่สี่นะปีสี่สี่ก็พอมีราคาอยู่แต่ว่าก็ไม่สูงนะครับ อ่าปีสี่สี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดสกนะครับ อ่าแบบนี้ตัวผมยังไม่ได้สะสมนะผมแจ้งก่อนนะ แบบนี้ยังไม่ได้สะสมนะครับคือพระต่างวัดนะครับพระพระต่างวัดไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับ แบบนี้ก็ยังไม่ได้สะสมนะครับ อ่าอันนี้ก็พระต่างวัดนะครับพระต่างที่นะครับอันนี้ก็ไม่ได้สะสมนะครับ อันนี้ผมแยกออกก่อนนะครับ อ่าองค์นี้นะครับ เสมาวันทา นะครับแบบนี้ กับองค์ที่ผมเช่ามา ล่าสุด เดี๋ยวผมให้ดูนิดหนึ่งครับอ่านี่ผมรับรับเข้าล่าสุดนะครับ เห็นไหมเสมาวันทายืนถือดอกบัวคือ พระสังฆราชสุกไก่เถื่อนเนื้อท่านจะเป็นพระเนื้อ ผงสมเด็จนะครับที่เนื้อในเนี่ยจะเป็นพระเนื้อสีขาว นะครับพระเนื้อสีขาว ที่มีความ นุ่มตาที่มีความนุ่มตานะดูแบบ แต่แต่แต่องค์เนี้ยจะไม่เห็นข้างในแต่มองพื้นผิวได้ครับมองพื้นผิวได้เห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติขององค์พระ ความเป็นธรรมชาติของพระก็คือเนื้อสมเด็จดีๆนี่เองนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือแค่คล้ายนะครับแค่คล้ายถ้าผมส่องให้ดูนิดนึงนะครับ ถ้าส่องไม่ได้แบบว่า เป็นเนื้อแท้ เราจะ หลงนะครับเราจะหลงแล้วก็อาจจะ จินตนาการไปนะครับว่า เนื้อสมเด็จ ต้องเป็นลักษณะ แบบนี้แน่นอนนะครับ นี่นะครับอันนี้คือ เสมาวันทายืนถือดอกบัวที่รับเข้าล่าสุดนะครับของ เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับจาก เอฟ ซี กรุงเทพนะครับ ดินแดงนะครับอันนี้อยู่แถว แถวดินแดงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็มาที่ท่านนี้ครับเห็นไหมครับ ลักษณะผิวเนื้อ แค่คล้ายเฉยๆนะครับ คือส่องเนี่ยหลงแต่เอาออก จากกล้องเนี่ย แตกต่างกันมากครับอ่าโอเคนะครับอันนี้คือถ้ามีองค์ที่ สะสมอยู่ก็จะเอามาเทียบเคียงอันนี้คือผ้าเนื้อมันนะครับต้องแจ้งก่อนนะครับผ้าเนื้อมัน เนี่ย อันนี้ส่วนใหญ่แล้วดูง่ายครับดูง่าย ลงบ่อยด้วยนะครับ อันนี้ฐานแซมอันนี้ก็เป็นผ้าแท้ที่ ออกต่างวัดนะอันนี้องค์องค์นี้ต่างวัดนะครับฐานแซมองค์นี้ ไม่ใช่ศูนย์เก้านะครับ เนื้อหาไม่ใช่ศูนย์เก้านะเพราะเหลืองเลยนะครับแล้วก็มีจุดมวลสารค่อนข้างเยอะอันนี้พระต่างวัดนะครับไม่ใช่สายโรงงาน แต่เป็นพระแท้ต่างวัดนะครับสะสมได้ นะครับ อ่ะองค์นี้ยังนะครับองค์นี้ยังไม่ได้เช่านะครับ อันนี้แยกออกแบบนี้ตัวผมก็ยังไม่ได้เช่าหานะครับแบบนี้ตัวผมยังไม่ได้เช่าหานะครับ อันนี้ผมส่วนใหญ่จะปล่อยผ่านนะครับ อาจจะให้ท่านอื่นนะครับอาจจะให้ท่านอื่นนะครับ องค์นี้ยังนะครับยังอันนี้ค่อนข้างใหญ่นะค่อนข้างองค์ใหญ่นะครับดูจากลักษณะแล้ว อันนี้ สมเด็จม้วนแต่ว่าเนื้อนี่ยังไม่ไม่ใช่แบบที่เล่นครับ นี่ผมแยกออกก่อนนะครับปิดตาก็ เนื้อยังดูใหม่อยู่นะครับอันนี้ตัวตัวผมก็ปล่อยผ่านนะครับ สมเด็จอันนี้ไม่ใช่นะครับ องค์นี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เนื้อหลอกนะครับเนื้อหลอก อองค์นี้ก็เช่นกันนะครับอันนี้ก็เนื้อหลอกเช่นกันนะครับถ้าเป็นแบบ ขวดตัวสองสี่ศูนย์สี่อันนี้ก็ดูดีๆครับ ส่วนใหญ่จะทำหลอกพศกันนะครับเห็นเยอะนะครับเห็นเยอะ โอ้อันนี้ถ้าไปเทียบกับรอห้าเมื่อวานที่ผมลง วันก่อนนะเอาเมื่อวานเนี่ยครับช่วงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย ผมลงไกเซอร์ เนื้อเหลืองไปโหส่อง มันมันเลยครับส่องมันเลยองค์นั้นอันนี้เนื้อมันนะ อันนี้มันทั้งองค์นะครับอันนี้คือมันทั้งองค์ไม่ใช่แบบว่าผิวมันเฉพาะด้านหน้า นะครับอันนี้คือ ผิวมันทั้งองค์เลยนะครับ อ่ะแบบนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะลองดูนะครับลักษณะแบบนี้ผมไม่ได้เล่นหานะครับเนื้อหาก็แตกต่างอยู่แล้วครับ อ่ะแบบนี้ก็เช่นกันนะครับอ่ะไม่ได้สะสมนะครับหลวงพ่อปานผมแยกออกนะครับ อันนี้ก็ดูง่ายนะครับ หลายๆท่านก็ที่ติดตามมาก็แบบนี้ก็ดูง่ายครับแบบนี้ไม่ได้หยิบจับเลยนะครับ แบบนี้ไม่ใช่พระที่ถึงยุคนะครับ อ่ะอันนี้แยกออกนะครับ อันนี้ก็อาจจะ เป็นพระต่างวัดนะครับเป็นพระต่างวัด อันนี้ก็ยังไม่ได้รับนะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับอันนี้ก็เป็นพระต่างวัดนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้รับนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ยุคต้นนะครับ เป็นพิมพ์ยุคต้นแต่เนื้อไม่ใช่นะครับเนื้อหลอกนะครับองค์นี้ อันนี้ก็เป็นพระดีนะครับนี่เป็นพระดีนะแต่ว่าไม่ใช่แบบ รุ่นที่เล่นหานะครับอันนี้ก็ ส่งกลับก่อนนะครับ เอาโอเค เอฟ ซี ขอนแก่นนะครับสรุปรับแค่องค์เดียวนะครับ อ่า เอฟ ซี ท่านต่อไปนะครับที่ได้เช่าหานะครับก็คือ เอฟ ซี จาก อุดรธานีนะครับ อ่าท่านนี้ก็ส่งมาน่าจะ สองรอบนี้เองนะครับรอบแรกก็ได้เช่านะครับรอบนี้ผมชอบเนี่ยไม่ใช่สมเด็จนะครับ อ่าสมเด็จนี้ ก็ยังไม่มีในแบบที่ผมสะสมนะครับแต่ผมชอบองค์หนึ่งก็คือ อ่าพระหูยาน นะครับลพบุรี องค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนิดนึงครับ อันนี้คือ ธรรมชาติของ องค์ท่านเนี่ยค่อนข้างจะ <laughs> เดิมๆมากนะครับ นี่นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับองค์นี้ผมเช่านะครับองค์นี้ผมเช่า คือท่านหล่อมาค่อนข้างจะ ไม่เต็มด้วยนะครับหล่อมาไม่เต็มเนี่ยคือว่าด้านข้างเนี่ย ไม่มีปีกนะครับ เห็นไหมครับจริงๆถ้าเต็มถ้าเต็มองค์เนี่ย ด้านข้างปีกท่านจะเต็มนะครับปีกท่านจะเต็มนี่คือเหมือนติดแบบ เหมือนปิดติดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับเห็นไหมติดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ คือด้านข้างนี้จะแหว่ง อันนี้แหว่งไม่ใช่การใช้นะครับอันนี้คือแหว่งจากการ หล่อนะครับอันนี้แหว่งจากการหล่อนะครับ อันนี้หลังลายผ้า นะครับหลังลายผ้าที่ไม่ใช่แบบ เห็นแบบลายแบบเต็มองค์นะครับ เพราะนะครับเพราะว่า จะมีแบบ ก้อน เหมือนเป็น คราบดินขี้เบ้านะครับเป็นก้อนเนี่ยทำให้ไม่ได้เห็นลายผ้าทั้งองค์นะครับ จะเห็นอยู่ด้านข้างนะครับเห็นอยู่ด้านข้าง มีเป็นช่วงๆนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเห็นไม่ชัดนะครับจริงๆจะเห็นทั้งหมดแหละเนี่ยแต่ว่าด้วย ก้อนขี้เบ้าด้วยนะครับทำให้ติดไม่เต็มนะครับ องค์นี้ค่อนข้างคลาสสิกนะครับคลาสสิก ลองดูได้นะครับองค์นี้ นี่นะครับฝั่งด้านนี้เห็นไหมครับเนี่ย ด้านด้านนี้ค่อนข้างจะ ดูเห็นแบบเยอะกว่านะครับแต่ด้านนี้เนี่ย เริ่มนี่แหว่งนะครับมีแหว่งด้านข้าง นี่นะครับแหว่งเข้ามา เนี่ยตรงแขนจะไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับตรงช่วงหัวไหล่ท่าน เนี่ยแต่ว่าองค์นี้ดูง่ายครับดูง่ายอันนี้ก็คือผมเช่านะครับ เห็นไหมจริงๆใบหน้าของท่านน่ะ จะ ไม่ได้ อ่า งอเข้าไปอย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้นะครับช่วงตรงนี้ จะบางนะครับช่วงตรงนี้จะบาง เนี่ยครับ อ่าโอเคครับอันนี้ก็ หายาก <laughs> ต้องบอกว่าหายากครับพระหูยานลพบุรี อันนี้พระเนื้อชิน ผมจะส่องให้ดูนะครับอันนี้คือเอาแบบธรรมชาติเดิมๆก่อน จุดที่แบบว่าอยากให้ดูนะครับจุดที่อยากให้ดู นี่นะครับ คือพระ มาแบบไหนก็อยู่แบบนั้นตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ ไม่ได้ถูกนำไป อ่าเหมือนกับใช้จนสึก คืออยู่ไงอยู่งั้นครับนี่ลักษณะ คราบแบบนี้ก็ยังอยู่เดิมๆนะครับคราบแบบนี้ยังอยู่เดิมๆแล้วลองดู อ่ะลองดูนะครับ แต่ถ้าไปเจอแบบนี้ตามแผงนะครับยังไงก็ ฝากนิดนึงครับฝากนิดนึง ส่งมาให้ชมหน่อยนะครับส่งมาให้ชมหน่อย วันนี้ถือว่า เป็น เริ่มต้นปีนะครับเริ่มต้นปีด้วย พระ ที่ค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับ อันนี้พระเนื้อชินนะครับเนื้อชิน จะเห็นเป็นแบบ ขาวแบบ เป็นประหลอดอยู่นะครับนี่นะครับก็คือเหมือน สภาพพระยังอยู่เดิมๆนะครับไม่มีการ ใส่ขึ้นคอแล้ว เหงื่อหรือว่าคราบไข่เนี่ยเข้าไป ถูกเนื้อเลยนะครับ นี่นะครับ พระหูยาน ลพบุรีนะครับ อ่าโอเคครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี อุดรนะครับขอบคุณ เอฟ ซี อุดร ที่ <laughs> ส่งมาแบ่งปันนะครับที่ส่งมาแบ่งปัน คือตั้งแต่ส่งรูปมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ส่งรูปมาให้ชมนะครับผมบอกว่า โอ้ขอชมหน่อยครับพี่นะครับ ถ้าองค์ไหนที่ผม บอก ผ่านไป อ่าองค์นั้นก็แสดงว่าตัวผมนะ่ะ ยังไม่ได้เช่าหานะครับผมก็จะบอกว่าขอผ่านก่อนครับนะครับ ขอผ่านก่อนครับอันนั้นคือผมยังไม่ชอบนะครับท่านอื่นอาจจะชอบนะครับอย่าเพิ่งตี ไปว่าไม่ไม่ดีทั้งทั้งหมดนะครับ โอเคนะครับองค์นี้ นี่นะครับ ใบหน้าเปื้อนยิ้ม นะครับใบหน้าเปื้อนยิ้มนะครับพระหูยานลพบุรีนะครับ อ่าโอเคครับ องค์เดียว นะครับองค์เดียวที่ ผมเช่านะครับ อ่ะองค์อื่น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> อ่ะ เอาองค์นี้ยังนะครับยังนะหลวงปู่ทวด อันนี้ก็ยังนะครับ สมเด็จเนี่ยผมดูแป๊บเดียวนะสมเด็จดูแป๊บเดียวนะครับก็ ไม่ใช่เนื้อที่เล่นหานะครับก็ ส่งกลับนะครับแบบนี้ก็เช่นกันนะไม่ใช่เนื้อที่เล่นหานะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นซุ้มเส้นลวดนะครับซุ้มเส้นลวด อันนี้ผมก็ส่งกลับก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับผมเช่าองค์เดียวนะครับ เอฟ ซี อุดรนะครับ อ่าขอบคุณครับไปต่อนะครับไปต่อ เอาอีกสามท่านนะครับอันนี้มาจากกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ จากนนทบุรีนะครับแล้วก็จาก ราชบุรีนะครับอ่าทั้งสามท่านเนี้ยคือ ไม่มีสมเด็จที่อ่าเนื้อหาที่ได้เช่าหานะครับอันนี้ผมก็ ส่งกลับนะครับอันนี้ก็ยังไม่ใช่เนื้อที่เล่นหานะครับ อ่ะแบบนี้ก็ยังไม่ได้สะสมนะครับอันนี้พระดีนะแต่ว่า อ่าออกต่างวัดนะครับพระดีออกต่างวัด อ่ะอย่างนี้เนื้อหลอกนะครับอย่างนี้เนื้อหลอก อันนี้ก็ พระดีต่างวัดนะครับ อันนี้ก็ดีนะครับต่างวัดนะครับเอาโอเคนะครับ อันนี้ผมส่งกลับนะครับ ถ้าวัดไหนนั้นต้องแจ้งก่อนว่า ไม่ทราบนะครับไม่ทราบเพราะว่าถ้าเป็นสายวัดระฆังนะครับก็มี เป็นสายอนุสรณ์ที่เล่นหากันอยู่แล้วครับก็จะมีเนื้อหาที่ สะสมนะครับก็อย่างบางขุนพรหมก็เช่นกันนะครับ อันนี้ ของ เอฟ ซี นนทบุรีนะครับ มี สมเด็จอ่ามีมีองค์นี้มีองค์นี้นะครับ มีเป็นหลวงปู่นาคปีเก้าห้านะครับก็ทรงเจดีย์นะครับ เมื่อกี้ก็มองลืมลืมผ่านนะครับมองผ่านไปนะครับองค์นี้ อ่ะ องค์นี้องค์นี้เช่านะครับองค์นี้เช่านะ ผมส่องให้ดูครับนี่คือ พระผิวงานะครับพระผิวงา นี่ครับ ก็อายุพระเจ็ดสิบปี นะครับอายุพระเจ็ดสิบปี อ่ะเก้าห้า ตอนนี้ก็หกเจ็ด เจ็ดสิบสอง นะครับ อ่ะเจ็ดสิบสองปีเจ็ดสิบสามปีเนื้อผิวงาวัดระฆังเนี่ยครับถ้าเป็นสายวัดระฆัง ก็จะเป็นเนื้อหาที่เป็นเนื้อ สมเด็จที่เป็นเนื้อผิวงานะครับ นี่ครับไขอายุอ่าโอเคครับองค์นี้เป็นคะแนน ทรงเจดีย์นะครับ อ่าโอเคนะครับ องค์อื่นยังไม่ได้เช่าหานะครับองค์อื่นยังไม่ได้เช่าหานะปิดตานะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เช่านะครับพระเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นสมเด็จองค์เล็ก นะครับแต่ว่าน่าจะต่างที่นะครับนี่ก็ไม่ได้เช่าหานะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้เช่าหานะครับแต่ว่าดีนะองค์องค์นี้ดีนะครับแต่ว่าไม่ทราบว่า อ่าที่ไหนนะครับสะสมได้นะครับอ่ามีสนใจอยู่องค์หนึ่งนะครับ เอฟ ซี นนทบุรีนะครับโอเคครับ ต่อที่ เอฟ ซี ราชบุรีนะครับ ชุดนี้ยังไม่ได้เช่าหานะครับอันนี้ก็เนื้อหลอกอยู่นะครับ อ่าแล้วก็อันนี้หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิม อ่าตัวผมก็ยังไม่เคยเช่าเลยนะครับ อันนี้คือยังไม่ชอบเนื้อนะครับ ไม่เคยเช่าไม่ใช่ว่าจะไม่เช่านะครับ <laughs> ถ้าเป็นเนื้อแท้มาผมก็เช่านะแต่นี้ยังไม่ชอบนะครับยังไม่ชอบ อันนี้หลวงปู่ภูแสยิดนะครับอันนี้ก็ยังไม่ ได้เช่านะครับ อ่ะลองดูนะครับอันนี้ก็ขอผ่านก่อนนะครับ นางพญา นะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เช่านะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวขอสรุปพระ ที่ เช่าหาวันนี้นิดหนึ่งครับ ช่วงท้ายนะครับ อ่าก็สรุปคร่าวๆวันวันนี้นะครับก็คือสี่องค์นะพระหูยานลพบุรีหนึ่งหลวงปู่ลำพูปีศูนย์สอง หนึ่งแล้วก็หลวงปู่นาค อ่าเจดีย์วัดระฆังนะครับคะแนน หลวงปู่หินนะครับปกโพ ปีเก้าห้าวัดระฆังนะครับ ก็วันนี้โชคดีก็องค์ที่ อ่า พระ ที่ตามหาหรือว่าหายากเนี่ยมา ได้เช่าองค์หนึ่งนะครับก็ขอบคุณมากนะครับองค์นี้นะครับ อันนี้ก็ หลวงปู่ลำพูนะครับก็ดูง่ายนะครับ คะแนนหลวงปู่นาคเจดีนะครับอันนี้ก็พระใช้มาแต่ ไม่ได้ใส่อาบน้ำนะครับก็คาบอันนี้คือคาบการเลี่ยมนะครับคาบเลี่ยม แล้วก็ปู่หินนะครับปกโพนะครับ อันนี้ก็พระไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ อันนี้คาบนี่คือเป็นคาบมาจากแรกเริ่มเดิมทีทีแล้วนะครับแต่ว่าแปรเปลี่ยนสภาพการเก็บรักษาด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ก็หลวงปู่นาคนะครับอีกองค์หนึ่ง อันนี้ปีเก้าห้านี้สององค์ที่ประมูลนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ